คือผมเห็นเพื่อนดูดครับแล้ว คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบบุหรี่มวนอยู่แล้วครับด้วยกลิ่นด้วย กลิ่นเนี่ยแบบเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไม่ชอบเลย
คือ ผมอยากสูบบุหรี่ครับแต่ว่าไม่อยากสูบบุหรี่มวนอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน กลิ่นเหม็นแล้วก็อาจจะแบบ ไปรบกวนคนอื่นก็เลย เลือกที่จะสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับ
เอ่อ ก็เริ่มต้นจากการที่ว่าเห็นคนดูดแล้วมันเท่ครับผม
เริ่มต้นมาจากเพื่อนครับ ผมเห็นเพื่อนอ่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าก็เลยเห็นว่ามันดูเท่ดีดูแบบว่า ดูน่าลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย ลองกับเพื่อนครับ
เริ่มมาจาก ผมเนี่ยได้เข้าโครงการ เลิกบุหรี่ครับกับเพื่อนที่มหาวิทยาลัยหนึ่งครับแล้วเขาก็ให้คำแนะนำว่า เออถ้าถ้าลอง ลดไม่ได้ก็ลองใช้บุหรี่ไฟฟ้าแทนครับผม
สามารถเลิกได้แต่บางคนก็ไม่สามารถเลิกได้ก็ อยู่ที่ตัวบุคคลว่าเขาคิดความคิดเห็นส่วนตัวนะครับอยู่ที่ตัวบุคคลว่า เขาติดบุหรี่จริงหรือบุหรี่มวนเนี่ยมานานแค่ไหนแล้วเขา ใช้เวลาเท่าไหร่ในการมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า
คิดว่า ช่วยได้นะครับ แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือปกติคนที่ดูดบุหรี่เนี่ยมันจะสามารถเลิกได้ยากอยู่แล้ว ทั้งบุหรี่มวนแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้านี่ดูดก็ติดนะครับแล้วก็ไม่ได้เลิกกันได้ง่ายๆ ครับแต่ก็ช่วยได้อยู่ เป็นทางเลือก
สำหรับผมเนี่ย มันช่วยให้ลดได้แล้วก็เลิกได้ครับเพราะว่าตัวผมเองน่ะเลิกบุหรี่มวนมาประมาณสามเดือนแล้วครับ
ผมคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันเป็นทางเลือกให้คนที่แบบ อยากสูบบุหรี่มากกว่าครับมันก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้แบบ คนที่อยากเลิกสูบบุหรี่มาใช้อะไรเงี้ยครับ
แต่การศึกษานั้นมันเป็นระยะสั้น มีการศึกษาที่เป็น longitudinal ที่ระยะยาวขึ้นเนี่ย เขา observe แล้วเขาก็บอกว่าคนที่มีพฤติกรรมสูบบุหรี่แล้วเลิกไปแล้วน่ะ กลับมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่สูบบุหรี่อยู่อะเลิกบุหรี่อะแค่ สิบเอ็ด จะเห็นว่าสัดส่วนขาเข้ากับสัดส่วนขาออกอะมันต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะถามให้ตรงว่า บุหรี่ไฟฟ้าลดบุหรี่ได้ไหม ไม่ได้บอกเลยว่าการใช้บุหรี่ไฟฟ้านี่มันเลิกได้ดีกว่ามากๆเลย มันเลิกได้ปานกลาง คราวนี้ความปลอดภัยเนี่ยบางทีเราจะเข้าใจว่ามันปลอดภัยมากกว่า มันแอบดูเหมือนดูดีเนาะ แต่ว่าไอ้ตัวที่มันเป็นสารพิษเนี่ยมันก็เป็นสารพิษอยู่ดีอะ เราก็ยังได้รับสารพิษที่ทำลายสุขภาพเราอยู่ดี รวมทั้งตัวนิโคติน
นิโคตินเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่อันตรายอยู่สองอย่าง คือหนึ่งมันเป็นสารเสพติด เวลาเข้าไปในสมองมันจะไปกระตุ้นสมองทำให้หลั่งสารตัวหนึ่งขึ้นมา ซึ่งคนติดยาจะเรียกว่าสารแห่งความสุข แต่ภาษาหมอเขาเรียกโดปามีน ตัวเนี้ยหลั่งเข้ามาแล้วเมื่อเราขาดมันเนี่ยเราจะมีความคิดถึงมัน อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือนิโคตินเนี่ยมันเป็นสารเคมี ซึ่งเขาเรียกอยู่ในกลุ่มแอลคาลอยด์เมื่อเราได้รับเข้าไปสู่ร่างกายเข้าไปในเส้นเลือดแล้วเนี่ย จะมีปฏิกิริยาเกิดที่เส้นเลือด เพราะว่าสารแอลคาลอยด์ตัวเนี้ยเราไม่ได้ได้มันมา หรือมากับตัวเราตั้งแต่เกิด มันเป็นสารแปลกปลอม เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะไม่รับ เมื่อไม่รับปฏิกิริยาร่างกายก็เกิดขึ้นก็คือการอักเสบของเส้นเลือด จากการอักเสบของเส้นเลือดเนี่ยทำให้เส้นเลือดเล็กลง รูของเส้นเลือดจะเล็กลง และในสุดก็มีโอกาสจะตีบตัน โดยเฉพาะในเส้นเลือดเล็ก ๆ ไปปลายทางเนี่ยจะมีการตีบตันได้ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยก็จะเกิดอันตรายมากกว่าบุหรี่ธรรมดาด้วยซ้ำไป
คือเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาผสมอ่ะ มันจะเป็นยังไง คืออาจจะช่วยเลิกบุหรี่ได้นิดนึง หรือเขาบอกว่าระดับปานกลางเนี่ย แต่ว่าเราก็จะมีความเสี่ยง ต่อปอดของเราถูกทำลาย ถามว่ามันมีผลต่อสุขภาพลดลงไหม มีผลต่อสุขภาพลดลงกว่าเดิม แล้วที่สำคัญเนาะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย เมื่อมันไม่ได้รับการขึ้นทะเบียน มันไม่มีใครควบคุมคุณภาพ บางทีสารปริมาณเยอะปริมาณน้อย องค์ประกอบเราไม่รู้เลยเขาใส่อะไรบ้าง ไม่มีการพิสูจน์ ว่าปลอดภัยจริงไหม เพราะฉะนั้นคนใช้ก็ต้องพิจารณาค่ะว่าเรายอมรับความเสี่ยงที่จะเกิดได้หรือเปล่า